คั่วหนูคั่วหนู นี่ครับพี่น้อง เออ หนูพี่น้อง ถือมา แกงกัน ตามมือกล้องตู้ของมัน โอ้นักคัก มันขยับได้เลยเว้ยขยับน้ำตัว เดี๋ยวพี่น้อง หัวหนูพี่น้อง เอาน้ำมาอะไรฮะเอาหน่ะ เออนั่งลงครับ ไปเตรียมเตรียมโอ้ยเอาขึ้นไป กูจะมีมือเอ้ามือนี่ มือกล้องกันไร ครับก่อนอื่นอ่ะหัวเฮียงกันแล้วพี่น้องเนาะหัวก็ติดตามไว้นั่นแหละ นี่ก็เตรียมหัวหอมเอาไว้ไป หอม8 ล้านเอาบ้าน โอ้ แค่อะไร ตายกินเอาว่าแล้ว เอาทานที่เอาพี่น้อง หัวเอียงเลยพี่น้องหัวเอียงแล้วก็ หอมหน่อย หอมแล้วก็เอา หนูจุดๆครับหนูลงพี่น้องเฮ้ยว่าใครไหวเนาะ เอาหนูลงแล้วนะครับพี่น้อง รู้แล้วล้วนพี่น้องล้วน ให้หนูลุกแล้ว สูตรไหหลำพี่น้อง หนูอ่อนนั่นครับแกเกลือเรียบร้อยเลยพี่น้องเด้อแตกแกข้าวลงน้ำเลยครับพี่น้องสูตรผมคือลงน้ำเลย นี่ครับเปิดน้ำมันหอยนะพ่อน่ะ น้ำมันหอย ปรุงรสเลยพี่น้องปรุงเลยอันนี้ยา ครับปรุงรสเลยเนี่ย ดูรสนะครับ รสแบบ ได้หลายแบบได้หลายได้เลย รสได้รสแบบเลย ใส่น้ำตาลนิดนึงครับตอนนึง เห็นมาแล้ว หามันก็เคยมีบ่ ว่าหนูพี่น้อง ตายน้ำเดือดเลยครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายมาอีกนึงครับ ยังไงแต่ว่าเด็กปีใหม่พี่น้อง ลูกหลานลูกหลานของสำหรับเรื่อยๆครับผม